โอ้ยวันนี้มีขโมยขึ้นบ้านค่ะทุกคน ในขณะที่เรากำลังนั่งทานข้าวอยู่ค่ะ มีนึ่งปลา มีกับข้าวสองสามอย่างค่ะ ขโมยคือตัวต่อค่ะทุกคน ขโมยซึ่งซึ่งหน้าเลยนะคะเนี่ย เห็นไหม นี่อันนี้คือแหล่งอาหารเขาเลยล่ะค่ะ นึ่งปลานิลค่ะทุกคน อันนี้เขามาแล้วประมาณเกือบรอบที่10แล้วค่ะ ในขณะที่เรากำลังนั่งกินข้าว เราก็ลองปล่อยดูธรรมชาติของมันค่ะ นี่พอรอบนี้เราก็เลยนึกขึ้นได้อยากจะถ่ายคลิปวิดีโอมาฝากเพื่อนๆค่ะว่าเวลาที่ตัวต่อเขาขุดขนอาหารเนี่ย เขาจะทำแบบไหนเนี่ยค่ะ ทุกคนสังเกตเห็นปากแล้วก็ขาหน้าเขาไหมคะเห็นไหม เขาก็จะใช้ปากขุดล้อมๆก่อนค่ะเนี่ย คือขุดล้อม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 แล้วทีนี้หลังจากนั้นเขาก็จะใช้ขาหน้ากวาดเข้าค่ะทุกคนนี่ค่อยๆล้อมเข้าไปเห็นไหมคะ
ม้วนม้วน
ม้วนเข้าไปเลยนะนี่นี่นี่ม้วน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 เข้าไปทุกคน นี่เป็นครั้งแรกนะคะ ที่เห็นเห็นไหมเห็นก้อนไหมคะ เห็นก้อนปลาไหมเหมือนลูกฟุตบอลอะไปแล้วค่ะทุกคน